ควยมันไม่กล้ามาหรอกไอ้สัตว์ แม่งปอดเชี่ยวดิ
มาแล้วมั้ง
ไม่มาหรอกแม่งปอดแม่งปอดไอ้สัตว์ปอด
ยังไงมาแล้วคนหนึ่งผี
ปอด ปอดแหก จัดการผีจัดการ
ส่งเสียงดัง ไปแล้วครับจังหวะนี้
กูส่งเพื่อนกูไปดูแล้ว
มาจัง มาจังเลยมา เนี่ย
ไอโอบิโตะมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมน่ะ
เป็นอยู่ ไอสัตว์มึงรู้ไหมว่ามีในเมือง
มันคงรู้แล้วแหละ
เขายังรอคุณอยู่นะ อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้า
แล้วทำไมมันไม่เข้ามาวะไอ้สัตว์แม่งปอดไอ้เหี้ย
ร้องเพลงนี้โอบิโตะร้องเพลงนี้
ร้องเพลงร้องเพลงจัดเลย
เที่ยงคืน
นี่จะเป็นคลิปที่เราโชว์เก็บ8
เก็บ8เราตาย8อะไรประมาณนี้
ไม่มีคนตายทั้งนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว เอา what
กูเห็นไฟล์ปะ
sound the walking ผมก็ได้ยิน ก็ได้อดใจไม่ไหวเหมือนกัน
ร้องเพลงร้องเพลง Jingle Bell ดิ Jingle Bell เอาเพลงลอยกระทงเพลงลอยกระทงจัดดิ
เก็บมันกดทีไม่ได้
ว่ะไอ้เหี้ยกดทีไม่ได้
ต้องแข่ง
อยู่ไหนวะตึกล้างเหรอ
จากกระตุก ไอ้คนที่วิ่งจากไอ้นี่
แล้วมาแล้ว
ได้ ไปอีกแล้ว
มาแล้วจะเข้าทางไหนแค่นั้นเองมันเข้าทางไหนครับ
เข้าขวาเข้าขวา
ไม่มันจะเข้าด้านหลังหรือเปล่าไอ้สัตว์
เข้าซ้ายว่ะเข้าซ้ายว่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเจ็บเจ็บไม่ตาย
อุ้ยเวียดไอ้เหี้ยเข้ามาเอาไอ้โตเข้ามา
วิเวียส วิโต เวียสอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนพี่โตด้านขวาเปล่า
ตายเสือกมีอีก
ได้กูมีแค่30 นัดเท่านั้นนะเว้ยไอ้เหี้ยน้องมรสามเข้าออโต้มึงก็ได้ไอ้เหี้ย
กูก็มี3 60นัด
มีมีดอะไรให้กูแทงมันไหมอ่ะเผื่อกูยิงมันไม่ตายโชะโชะโชะอะไรเงี้ย
นี่มึงเอาไม้ตีหัวมันเลยนี่
แม่งมาเยอะ
ไม้ไว้ตีหัวมัน อยู่ไหนโอบิโตะ
ตายไฟ
เอ้าแล้วข้างๆกูที่เมื่อกี้มันเดินอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วก็ดูหนีไปแล้ว
ตัวหนีไปไหนวะ
หนีไปทางตึกร้างแล้ว เนี่ยมันยศซีวิเลียนพี่ไม่มีแคนไม่มีอะไรเลย
ซีวิเลียนเหรอ พูดให้ชัดๆดิว่ายศอะไรนะ
ยศบักก็ได้พี่แต่มันไม่มีแคนอะ
กี่ตัว
ตายประมาณตัว
ไฟตัวหนึ่งเหรอ แล้วกูเห็นแล้ว แล้วหน้าตำรวจหน้าตำรวจเวียดเวียดเวียดอยู่หน้าตำรวจ
หน้า
ไอแบงค์ได้ยินเสียงหลังเปล่า
ไม่ได้ยินเหี้ยงั้น
เวียดเวียดอยู่รถกระบะตรงกลางถนน เขาวิ่งเข้าตึกไอหัวควยนู่นไปหนึ่งตึกร้างกลางเมืองตัวหนึ่ง ไม่เปิดเสียงเหรอ กูเจอแล้วกูเจอเหยื่อแล้วคนหนึ่ง มี3คนทั้งหมด ชายนับ3
แม่งอ้อมผมว่ะ
หน้ารถไฟ VS โอบิโตะ
หน้ามาแล้วเนี่ยไอสัตว์หน้ามาแล้วไอ้เหี้ยจ้ายมาแล้ว
อาเถอะไอสัตว์
โอ้โอบิโตะมึงไปไหนมึงอยู่ไหน
มันเข้ามาแล้ว3ตัวโอบิโตะ
สามตัวอยู่ตรงกูมาตุยหลังได้เลยโอบิโตะตุยหลังได้
ไม่มีคนอยู่
อุ้ยอุ้ย
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งเหี้ย เฮ้ยแม่งดูดปืนไปไอ้เหี้ยพ่อมึง ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งดูดปืนคนไปไอ้เหี้ย ได้ใจเย็นได้ยายอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
เหลือน้อย ตายหนึ่ง
เฮ้ยปืนมันปืนมัน
ผมจะตายพี่แบงค์เยอะไปด้วยพี่แบงค์เยอะไปด้วยผมจะตายพี่แบงค์
แต่เวียตาย
ตัวเดียวหรือตัวเดียว
เวียสไปไหนวะ
เฮ้ยกระสุนไม่มีเหี้ยเอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีกระสุนไอ้เหี้ยกระสุนอยู่ตรงนู้น
เอ้ยไม่มีกระสุนเหลือ3 นัด
เหี้ยจะได้ไงวะเหี้ย
เฮ้ยเวียสแม่งหายไปเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกระสุนไหมหน่อยพี่แบงค์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออไม่ตายวะ
มันใหญ่พี่โต
อยู่ข้างหน้าตรงศพผมเลยตรงศพผมเลย
กระสุนอยู่3 นัด
มันจะตายแล้วมันจะตาย
เวียสแม่งหายว่ะไอ้สัตว์
ลูกกูเยอะกว่านี้นะไอ้สัส
ไม่มีกระสุน
เหี้ยตายสัตว์ตายตาย
ไอ เฮ้ยกูเจอเวียสแล้วไอ้สัตว์
เหี้ย
เอ้ยชนะเว้ย
มึงเจอที่ไหนไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว
เวียสตรงศพกูฆ่าครับ มาดูชื่อได้ครับอีหนู
เก็บ
ว่าเก็บของออกเก็บของออกเก็บของออก ไอ้แพงเก็บของออก
มาดิเหี้ยหมวกหลุดไอ้สัตว์
เก็บให้หมดเก็บแล้วออกเลยเก็บแล้ว เป็นไงสัตว์ยาอย่างละขวดของกู
ไอ้เหี้ยกระสุน30 นัดฆ่าคนได้กัดคลิปแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย ออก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 
ไม่ใช่อะไรนะไอ้สัตว์ชนะได้ไง <laughs> ชนะได้ไง
<laughs> ชนะ ออกยัง
ไวเข กวนไวเข
ออกแล้วจบคลิปอย่างสวยงามครับ จบคลิปแล้วจ้า